สวัสดีครับผมสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของปู07วันพุธที่27สิงหา2568มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่พี่น้อง เลขบนมันออก511เลขล่างก็คือ85ของปู07นั่นเข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อแต่เป็นตัวร่องเพราะว่าปูเน้นติดเก่าเด้อพี่น้องเนาะปูเน้นติดเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งหรือว่าคลิปไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ เข้าตัวร่องพี่น้องเพราะว่าปูเน้นเก่า ปูเน้นเก่าเห็นบ่ บ่แม่นเขียนเอาใหม่ที่นี่อันนี้เขียนผิดเพราะว่าเขียน4เขียน8 4 2เทีย FC ที่เบิ่งก็ขี้รู้กันอยู่ดอก เพราะว่าเขียนผิดก็คือเอาเลยนะบ่ต้องแก้ เห็นว่าเขา85ตรงๆนี่พี่น้อง เขา85ตรงๆนี่ของปู07พี่น้องเฮา ได้กันบ่น้อได้น้ำปูบ่น้อ เอาเฮาก็มาตามกันต่อพี่น้อง FC ที่เขามาใหม่กะเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ บัดที่ว่าแม่นหลังหวยออก เนาะพี่น้อง เข้าตัวร่อง ที่วงกลมนี่วงกลมให้เบิ่งซื่อๆว่ามันเข้า85ตรงๆ เข้าตัวร่อง วันพุธ พุธ27ทางใดล่ะ ลาวพัฒนา ตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวน้อยตัวใหญ่บ่เกินกัน วิ่งบนล่าง บน ล่าง 4 กับ 5 ปูเน้น 4 35 35 45 มีเบิ่นพี่น้องมีเบิ่น 55มีเบิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่น11แล้ว ที่ว่าเบิ่น55ที่36 46 56 37 4อย่างละ47 จดหมาย 57 เก้าคู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเก้าคู่บนล่างไปกลับเด้อ ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องปูเน้นติด4 4 5 4 6 4 7นี่แหละพี่น้องเน้นติด4งวดบนหนึ่ง
สลับกันบ่
เน้นติด4เด้อพี่น้องเด้อเน้นติด4วันพุธที่27 สิงหาคม 2568ลาวพัฒนาปู่07บนล่างวิ่งลูด4กับหาเน้น4 3 5 4 5 5 5 3 6 4 6 5 6 3 7 4 7 5 7เด่นที่4 5 4 6 4 7เด้อพี่น้องเด้อ มาวันนึงก็เข้าตัวร่องนี่ พี่น้องเข้ากับตัวกันตัวร่องกับเบิ้ง มักตัวใดชอบตัวใดก็ได้ นี่ลายมือของปูเห็นบ่ มีสัญลักษณ์พร้อมนี่ ปู่07เห็นบ่นี่ เอากราบขอบพระคุณปู่07หลายๆครับผม ก็ขอให้พี่น้องเข้าโชคมันแห้งๆปังๆกันสุผู้สุคนที่เบิ่งคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องได้กดไลค์กดฟรีบ่ได้เสียเงิน เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม